แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผม ดูเฉยๆไม่ได้เหรอพี่ กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน ในที่สุดหลังจากการรอคอยมานับแสนล้านกว่าปี ในที่สุดเขาก็มากับ Rainbow Friends Chapter 2 นะครับผมถามว่า Chapter 1 ผมเคยอัดไปหรือยัง เคยแล้วนะครับ ซึ่งแม่งนานโคตรสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูได้เลยครับผม แต่เท่าที่ผมจำความได้นะ เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวหาของหนี monster นะคุณผู้ชม ซึ่ง monster ที่โผล่มาตอน Chapter 1 เนี่ย เหมือนจะมีอยู่4เอ้ยมีอยู่ 5 ตัวนะคุณผู้ชมก็คือน้อง Blue น้อง Orange น้อง Green น้อง Purple แล้วก็น้อง Red นะคุณผู้ชม เหมือนว่าน้อง Red เนี่ยคือจะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็สร้างหุ่นสีอื่นๆมาให้มันครบตามสี rainbow นะคุณผู้ชม แล้วก็น้อง Purple นี่มันจะลึกลับนิดหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าน้อง Purple เขาอยู่ในท่อนะคุณผู้ชมเขาจะไม่ได้เดินออกมาไล่เรานะครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งฉากจบตอน chapter แรกเนี่ยเหมือนว่าเราจะหนีออกมาจากโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็ตัดจบไปเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มี end credit แบบเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชม ซึ่งกูก็แปลไม่ออกนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผมไปถ้าคุณผู้ชมพร้อมกับ chapter 2 แล้ว เข้าไปในเกมเลยครับ let's go มาแล้วจู้มาแล้วจู้อุ้ยรอด้ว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 ยโอเค มาโอ้โห15 คนเลยเหรอ คือผมก็ลืมเลยนะครับว่า chapter 1เนี่ยมันเล่นได้สูงสุดกี่คนนะครับ ลืมไปแล้วอะไรเนี่ย climbing over the อะไรวะเนี่ย คือต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้มันจะมีเนื้อเรื่องเยอะนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคือผมแปลไม่ออกนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้แล้วกันนะครับ มาหรือยังมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วอุ้ยอะไรอะไรบางอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรคืออะไร อันนี้คือใครวิ่งเราหรือเปล่าอ๋ออันนี้โอเค อันนี้คือเราวิ่งใช่ไหมวิ่งไปไหนเอ่ยวัยรุ่นวิ่งไปไหนอุ้ยอันนี้ใคร อันนี้คือใครมึงงัดอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยโอ้โหแปลไม่ออกโอเคโอเค เราวิ่งมาแล้วทุกคนวิ่งมาปุ๊บยังไงต่อ อันนี้ใครวะจำไม่ได้วะ chapter แรกมีด้วยเหรอวะ What in the โอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวอะไรวะ มันทำอะไรเนี่ย คืออะไร คือมึงยกมือแล้วคือมึงก็ไม่มีเสียงพูดอะไรสักอย่าง SOS Light โอเคโอเคยังไงต่อ ยังไงต่อ อุ๊ย อันนี้คืออะไร Do not enter อุ๊ยอุ้ยไอปลาบูดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้คือคนแบบเบื้องหลังเลยไหมคุณผู้ชมไอคนเนี้ย อุ๊ย กดสวิตช์แล้วไงต่อ เปิดประตูอ๋อ วน้องเขียวกับน้องฟ้า เหมือนกราฟิกจะสวยขึ้นนะคุณผู้ชม ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ It is going to be fun อ๋อ ในเวลาสนุกแล้วสิมึงก็มาเฮ้ยกูอยากเจอเหมือนกันว่ะโอเคมาแล้วคุณผู้ชมมันให้เราหา light อะไรสักอย่างคุณผู้ชม25 อันนะคุณผู้ชมโอ้โห map เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหมือนภาพจะสวยขึ้นนะคุณอุ้ยมีประตูลงประตูเลื่อนโอ้โห ว้าวมันคืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมสวนสนุกเหรอหรือยังไงแล้วก็เหมือนว่ากราฟิกจะสวยขึ้นแบบ 2,000 ล้านเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมอันนี้มีที่แอบอ๋อโอเคมีที่อุ้ยโอ้โหโอ้โห เกือบ กูเกือบ โอเคกูเกือบโอ้ยใจเย็นใจอ่อนแล้วเป็นงึ้งงักเป็นงึ้งงักโอ้ยอะไรอะไรอะไรกูแอบกูแอบไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกเห็นไหม พุทธังบังตาสังฆังบังตาไงคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมโอเคเจออันนึงโอเคสวยแอบก่อนมีอะไรไหมอ๋ออันนี้คือที่แอบใช่ไหมมีอีกไหมมีอีกไหมแถวนี้อันนี้คืออุ้ย Blue Castle ปราสาทของน้องบลูเหรอ โอ้ยปราสาทน้องบลูอุ้ยอันนี้มีอันนึงโอเคสวยปราสาทน้องบลูคุณผู้ชมโอ้โห สวยจัด แบบสวยมากคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอันนี้มีที่นั่งด้วยว่ะโอเคที่นั่งของน้องบลูนะคุณผู้ชมแล้วคือผมต้องเอาไอ้หลอดไฟนี้ไปตรงไหนวะเนี่ยอุ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอุ้ยโอ้ย zipline แบบคุณผู้ชมอุ้ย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 น้องสีเขียวน้องสีเขียวคุณผู้ชมแม่งมีสลิงด้วยเว้ยเขาพัฒนามาไกลจัดเลยว่ะเกมเนี้ยอันนี้คืออะไรอุ้ยอันนี้คือหัวตัวอะไรวะเนี่ย เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้เหรอ โอ้โหเข้าไม่ได้คุณผู้ชมมันติดอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคเข้าไม่ได้โอเคไปดีกว่าคือเหมือนว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นเครื่องเล่นอยู่ทั่ว map เลยคุณผู้ชมเหมือนว่ามันจะเป็นสวนสนุกนะครับผมอันนี้คืออะไร Orange Cave โอ้โห อันนี้คือเป็นถ้ำของน้อง Orange เหรอโอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าเข้าไปกูโดนแดกหัวแน่นอนแล้วกูต้องเอาไอ้หลอดไฟนี้ไปไว้ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูหลงทางกันเลย เหมือนว่าเราแบบเหมือนเราต้องเอาไปให้ไอ้ตอนแรกอะคุณผู้ชมไอ้ตอนที่เรามาตอนแรกอะใช่ไหมเฮ้ยคุ้นคุ้นคุณผู้ชมคุ้นไอ้ตรงนี้คุ้นคุณผู้ชมใช่ไหมใช่ไหมโอเคตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บโอเคสวยโอเคเรามาทางนี้บ้างนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้บ้างนะครับมีตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมอุ้ยอันนี้คืออะไร Rainbow Race ที่แข่งรถเหรอหรือยังไง Faster คืออะไรมีหมวกกันน็อกด้วยอันนี้คือทางเข้าใช่ไหมอุ้ยอันนี้มีรถให้ขับด้วยว่ะนี่ขับได้ปะเนี่ยอุ้ยมีนั่งโอ้ยขับได้ด้วยว่ะ ไม่เอาด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นก่อนหนุ่มใจเย็นก่อนหนุ่มโอ้โหอันนี้ก็จะชนอย่างเดียวเลย มันขับได้ด้วยคุณผู้ชมแต่มันขับยาก <laughs> ขับยากมากคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะไรอะมือมันเป็นมือมันเป็นมือมันเป็นมืออุ้ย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 คุณผู้ชมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมเหมือนเป็นมือของน้องโอ้เหมือนเป็นมือน้องสีม่วงเป็นมือน้องสีม่วงสีน้องสีฟ้าน้องสีฟ้าโอ้โหมือมันมีมือมันมีมือไงกูขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะ อย่าบอกนะว่าไอ้ตรงหมอกนี่คือเป็นที่อยู่ของน้องสีม่วงอะคุณผู้ชมใช่ไหม เนี่ยคือถ้าผมออกไปเฮ้ยมันมีนั่นไงนั่นไงมันมีโอ้โห มันมีเสียงไงอ๋อโอเคคุณผู้ชมเริ่มเข้าใจแล้วไงคุณผู้ชมคือเรียกว่าเริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีแรงการเรียนรู้ไงคุณผู้ชมแสดงว่าไอ้ตรงหมอกสีขาวๆเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเราไปเดินเนี่ยมันจะมีน้องสีม่วงมาไล่กินเรานะคุณผู้ชม อุ้ยอะไรอะ อ๋อโอเคผ่านแล้วอุ้ยอันนี้ส่องไปไหนอ๋อเมื่อกี้ส่อง SOS ใช่ป่ะเมื่อกี้ โอเคอะไรโอ้ยอะไรวะอ่านไม่ทัน <laughs> โหมึงก็เร็วเกินเพื่อนอันนี้อะไรให้รอ There is H นี่โอเคเป็น SOS เหมือนว่าเป็นแสงของความช่วยเหลือใช่ไหม
ผีหลอก
Is that blue ฮะ อะไรมันบอกว่าอันนั้นคือ blue ไหนไหน blue coming here was a mistake มียาบายาผิดพลาดหรือเปล่า <laughs> เพื่อนไม่ยังปั่นคุณผู้ชม maybe อุ้ยอะไรวะเนี่ยรถเหรอมันคืออะไรรถสว่างหรือยังไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอย่าบอกนะว่ามันมีตัวเพิ่มอะไรวะเนี่ย Look who this show up เฮ้ย show up อะไร I am surprise เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์ไงไอ้น้องสีแดงก็มีเซอร์ไพรส์แล้วไปกี่คนเนี่ย อ๋อไปแล้วสี่คนเมื่อกี้เหมือนเป็นสีเหลืองหรือเปล่าโอ้ว้าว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 ไอ้นี่มันนกอีแร้งนี่หว่าคุณผู้ชมวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห แม่งมีเหมือนแบบมีเหมือนมีใบพัดติดหลังด้วยคุณผู้ชมอันนี้อ๋ออันนี้เข้าไม่ได้เหรอโอเคเขาให้เราหาแก๊ส15อันคุณผู้ชมตอนนี้คือเหมือนมีมอนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะก็คือน้องสีเหลืองนะครับโอ้โหแล้วไปหนึ่งคนน้องโอเคตรงนี้มีแสงไฟสอดส่องอยู่เก็บมาปุ๊บโอเค4อันโอ้โห โอ้โหนี่อันนึงโอ้โห5อันไปแล้วไงแล้วกูแบกจัดไงตาเนี้ยโทษทีว่ะไป โหนไปเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โห สีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียวอยู่ด้านล่างเมื่อกี้เลย อันนี้มีไหมไม่มีนะคุณผู้ชม แล้วกูต้องเอาไปไว้ตรงไหนวะเนี่ยกูหลงกันเลยเหรอวะเนี่ย Rainbow Race เฮ้ยคุ้นคุ้นทางนี้ใช่ไหมโอเคสวยตึ้มโอ้โห7อันโคตรเยอะโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมเมื่อกี้มีถังแก๊สหนึ่งคุณผู้ชมเมื่อกี้มีถังแก๊สอยู่อันหนึ่งโอ้โหวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วได้ไงเฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่าพี่ปกติหรือเปล่าวะเพื่อนเจียน้องใจเย็นน้องโอ้โหอันนี้อะไรไม่หยุดไงแล้วกูหลบไงแล้วกูจูแค่ไหนน้อง มันปีนบันไดมาไม่ได้คุณผู้ชมผมรับประกันเลยนะครับว่ามันปีนบันไดมาไม่ได้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโอ้โหดูดิมัน easy bro ว่ะคุณผู้ชมเกมนี้เหมือนว่าภาคที่แล้วเนี่ยถ้าเราหาอะไรไม่เจอเนี่ยเหมือนเกมมันจะบอกเรานะครับว่าแบบของตรงนั้นอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเหมือนว่าภาคนี้มันจะเหมือนมันจะไม่บอกเลยหรือยังอุ้ย อะไร อ๋อหาครบแล้วสวยเพื่อน โอเค มาอันนี้คือมันเหมือนเป็นรถสว่านอะไรสักอย่างอุ้ยอะไร เจาะอะไรเจาะประตูเหรอหรือยังไงปึ้มอุ้ยอะไรวะเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะหัวโขกวะนะเมื่อกี้เหมือนหัวโขกใช่ไหมอุ้ยอะไร อันนี้ไข่อุ้ยโอ้โห แล้วมึงขึ้นไปบนนั้นได้ไงวะเนี่ยอุ้ยอะไร อุ้ยโอ้โหติดระเบิดซะด้วยไงโอ้โหไอ้นี่มันรายการนักหน้า ไอ้นี่มันรายการนักหน้าไปกี่คนเนี่ยโอ้โห เหลือ3คนเท่านั้นคุณผู้ชม อะไรเนี่ย โอ้โหให้กูหาหัว <laughs> ให้กูหาหัวน้องบูเหรอวะเนี่ยโอเคอันนี้อีกหนึ่งอันปึ๊บไปอุ้ยหา10อันเองเหรอมันจะง่ายไปนะน้องอุ้ยหัวสีม่วงหัวสีม่วงกิ้งไปไหนอุ้ยอุ้ยโอ้โห เป็ดหรือไก่ไม่รู้อย่าโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วแล้วกูแอบแค่ไหนน้องมาดิมาดิมันก็มาดิมันก็โอ้โหชัดเจนโอ้โหแบบ 4K ชัดเจนโอ้โหไปเถอะเพื่อน ไปเถอะ ก็แค่นั้นแหละมันเหมือนมีกังมันเหมือนมีใบพัดติดหลังด้วยนะเว้ยคุณผู้ชมคือมันบินได้หรือยังไงวะรางนี้มีไหมสวัสดีครับมีตัวอะไรไหมไม่มีอะไรเลยหรือวะเนี่ยอุ้ยหัวเจอแล้วอุ้ยอันนี้สีเหลืองอุ้ยมีหลายโอ้โหเจออีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะน้องหนูอย่าพึ่งเฮ้ยมันเป็นอะไรอุ้ยอันนี้มีหนึ่งหัวคุณผู้ชมอย่าเฮ้ยมันติดบั๊กวะน่ะมันติดบั๊กใช่ไหมมันติดบั๊กหรือเปล่ามันติดบั๊กไกลแล้วมันวิ่งไล่กูแล้วมาเปล่ามาเปล่าไม่น่าละโอ้ โห โอ้โหนี่เสือไปจระเข้คุณผู้ชมอย่านะโอ้โหน้องสีเขียวน้องสีเขียวตัวใหญ่มากคุณผู้ชมโอเคแล้วกูหวดมาตรงไหนวะเนี่ยใจเย็นนะจ๊ะวัยรุ่นใจเย็นนะจ๊ะวัยรุ่นโอเคตรงนี้ ปึ๊บโอเคโอ้ โหนั่นหน้ากูเลยนั่นหน้าโว้ว้าวว้าวว้าวสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้ามากูทุกสีแล้วกูทางตาหรือเปล่าทางตาหรือเปล่าโอ้อย่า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 นะอย่านะโอ้โหโอ้โหเป็ดแล้วโอ้โหมือสีม่วงมือสีโอ้โหนี่หัวสีเขียวอย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งโอ้โหโอเครอดแล้วกู โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมึงปีนมาได้เหรอเฮ้ยมึงเกินไปหรือเปล่ามึงเกินไปหรือเปล่าฮะวิ่งวิ่งวิ่งไปพี่ตูนยังไงจังหวะนี้กูมั่วจังหวะนี้กูโอ้โหสมบัติหาบุตรอย่าอย่าอย่าเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยโอ้โหแม่งวิ่งราคาสีเขียวสีเขียวมาโอ้โหเจ็บคอหมดแล้วตูนไปทางไหนต่อตอนนี้อย่าหัวสีเหลืองตรงนี้โอเคจำของไว้ก่อนคุณผู้ชมจำไว้จำไว้กูจะไม่ตายกูจะไม่ตายตรงนู้นสีฟ้าตรงนู้นโอเควิ่งวิ่งโอ้โหอะไรกูไม่หยุดวิ่งคุณผู้ชมตรงนี้มีทางซ่อนโอเคกูจำได้ไงแล้วความจำมันเริ่มมาแล้วไงแล้วกูซ่อนแค่ไหนน้อง อะไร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 ทำอะไรทำอะไรมาดิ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 มันก็มามันก็มามันก็มาดิ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือหน้าตาของน้อง Yellow แบบ 4K คุณผู้ชมปล่อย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 อุ้ยโอ้โหดักหน้ากูโอ้โหกูเหลือเชื่อมึงเลยมึงเป็นอะไรวะฮะไอไก่เนี่ยฮะวันนี้หัวสีเหลืองไม่มีใครเก็บเลยเพื่อนโอ้โหน้องพี่เอ้ยนี่ไปทางไหนเนี่ยอันนี้คืออะไรกูมาทางไหนวะเนี่ยกูมั่วส่งอุ้ยอันนี้มีบันไดบันไดขึ้นไปไหนจ้าเอ๋ตัวเองสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยโอ้ มันเป็นทางลัดนี่หว่าคุณผู้ชมเออตรงนั้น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 โอเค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 เพื่อนหยิบมาเพื่อนเพื่อนหยิบมาเออสวยน่าจะครบแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เพื่อนหยิบไปอันหนึ่งอันนี้ก็หยิบมาอันหนึ่งก็น่าจะครบแล้วนะครับบอกเลยว่าสองคนนี้เล่นเก่งมากคุณผู้ชมกูเหมือนเป็นตัวถ่วงทีมเลยนะครับตอนนี้ปึ๊บมาสวยเพื่อนเออต้องอย่างนั้นดูวะ เฮ้ยกูชอบ everybody เฮ้ยอะไรมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงปีนลงมาเหรอ กูถามจริง มึงปีนลงมาเหรอ <laughs> มึงโหดจังวะเฮ้ยอ๋อมันนั่งเครื่องลงมากูรู้ว่าปีนลงมากูเดือดเสื้อมึงเลยว่ะโอเคอันนี้ทางไหนต่ออันนี้คือใครไม่รู้คุณผู้ชม Don't worry I'm okay โอเคจัดไปโอเค อ๋อฮะ อ๋อไฟ อ๋อฮะ some cake อะไร ฮะ แล้วเค้กเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> เค้กเกี่ยวอะไรอุ้ยอะไรอะ อุ้ยแมลงเต่าทองอุ้ย อ๋อฮว้าวตัวอะไรวะเนี่ย แค่นี้มันยังไม่พอเลยน้อง ไอ้เนี่ย I wonder why she so interested in that bug โอ้โหตอนนี้ไม่มีใครตายนะคุณผู้ชมบอกเลยสองคนนี้เก่งมากนะครับและเหมือนว่าตอนนี้จะมีมอนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือน้องสีฟ้า <laughs> แค่นี้มันยังไม่พอเลยเหรอวะเนี่ยตอนนี้มาให้เราหา sugar นะครับก็คือน้ำตาล9แพ็คนะชิวๆคุณผู้ชมไม่มีใช่ไหมโอเคไม่น่ามีอะไรนะอย่าเพิ่งนะอุ้ยโอ้โหน้องสีโอ้ยเดี๋ยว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 ไดโนเสาร์วะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะสองขาซะด้วยใจเย็นใจเย็นก่อนน้องพี่ขอแอบก่อนนะน้องไม่เห็นหรอกใช่ไหม เห็นไหมไม่เห็นเห็นไหมมันตาบอดคุณผู้ชม อุ้ยอะไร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  อุ้ยโอ้โหมันทะลุเข้ามาแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โห <laughs> อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยมีตัวอะไรหรือเปล่าโอ้โหแถวนี้มอนเยอะมากคุณผู้ชมแม่งเหมือนแบบเป็นจุดรวมศูนย์กลาง monster เลยอะไอ้น้องสีเขียวเนี่ยมันก็อยู่แถวเนี่ยคุณผู้ชมคือน้องสีเขียวนี่มันตาบอดนะคุณผู้ชมถ้าจะไม่อุ้ยอย่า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 นะน้องอย่านะน้องใจเย็นก่อนวิ่งหนีทางไหนแล้วเนี่ยทางโอ้โหสีเหลืองอยู่ด้านบนสีเหลืองอยู่บนปึ๊บปึ๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคตรงนี้จำได้จำได้ตรงนี้คือทางลัดใช่ไหมตรงนี้คือทางลัดไปตรงนั้นใช่ไหมใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปโอเค ไม่ได้ยากเลยนะน้องแน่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 มีเหล่ตามองด้วยไงเห็นกูอุ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหแม่งสีเหลืองมากูแอบก่อนเลยโอ้โห
Boombastic side eye.
<laughs> ดูมันวิ่งดิ ปากแม่งจิ้มหัวกูแล้วมึงเนี่ยโอเคงั้นหนึ่งเออสวย เฮ้ย แล้วคือกูทำเค้กทำไมวะ อันนี้คืออะไรหัวอุ้ยหัวกิ้งลงมาปึ๊บปึ๊บกิ้งไปไหนปึ๊บไปอุ้ยฮะ มันกินเหรอเนี่ย ไอ้นี่มีชีวิตด้วยเหรอ <laughs> นี่ก่อนนะ ไอ้นี่มันมีชีวิตด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> แม่งกินมากินเค้กเฉยอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือเดินไปไหนโอ้โหก็คือทางนี้เปิดแล้วใช่ไหม โอเค ก็คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีหัวของน้องบลูปิดไว้แต่โอ้โหแล้วตัวสีส้มไงแล้วกูอ๋ออันนี้คือถ้ำตัวสีส้มเหรอใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเหมือนว่าป้ายมันจะเขียนว่าถ้ำสีไอ้ถ้ำของตัวสีส้มนะเว้ยอันนี้คือ cart ให้กูนั่งโอเคเขาบอกว่าอ๋อก็คือเรานั่งอ๋ออันนี้คือจะจบแล้วปะเนี่ยอุ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้คือมีการโยกซ้ายโยกขวาด้วยโอ้โหมีเวลานับถอยหลังด้วยไงโอเคไอโอ้โห โอเคอ๋อนี่คือทางออกแล้วเหรออันนี้คือกูเล่นจบแล้วเหรอเนี่ยโอเคคุณผู้ชมไปแล้วครับนั่งรถ cart ไปคุณผู้ชมไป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 อันนี้วะเนี่ย learn to choose your path น้องสีส้มมันโคตรเท่คุณผู้ชม จะว่าไปนะครับว่าตอนนี้เราก็ยังไม่เจอน้องสีส้มเลยนะครับ เหมือนว่าน้องสีส้มมันจะอยู่ในถ้ำนี้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเกมมันยังไม่จบแน่นอนคุณผู้ชมเหมือนว่าเราน่าจะต้องหนีน้องสีส้มหรือเปล่าถ้าให้ผมเดานะครับแล้วก็มีคำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดคุณผู้ชมโอ้โห ทาง แล้วมึงดูทาง อะไรวะเนี่ย save don't โอ้โห มันบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับเราจะไม่ตกรางแน่นอนนะครับพูดอย่างนี้คือกูตกแน่นอนนะแล้วแม่งก็ขับช้าช้าคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว exit เดี๋ยวก่อนนะ exit อยู่ตรงนู้น exit อยู่ตรงนู้นแล้วเอ้า แล้วกูมาตรงไหนอุ้ย อ้าวเฮ้ยเพื่อนกูหายอ้าวแล้วไงคุณผู้ชมชิปหายของจริง ชิปหายชอช้าง10 ล้านตัวคุณผู้ชมเพื่อนกูหายไปไหนหมดอันนี้น้องสีส้มน้องสีส้มจะกินเค้กกับน้อง <laughs> ทำไมน้องสีส้มมันน่ารักจังวะคุณผู้ชมแม่งจะกินเค้กแล้วยังไงคือภาคที่แรกเนี่ยน้องสีส้มเนี่ย ถ้าจะให้มันไม่ไล่เรานะคุณผู้ชมคือเราต้องไปให้อาหารมันด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นตัวที่ขี้หิวมากแล้วมันอยู่เอ้ยอันนี้คืออ๋อเป็นภาพอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหยิ้มโอ้โห กูตกไปไหนอย่าอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร follow follow ให้เราตามอุ้ยอุ้ยน้องสีส้มน้องสีส้มหน้าอุ้ยโอ้โหโอ้ไปก็โอ้โห น้องอ้าวเฮ้ยกูตายกูโดนน้องสีส้มกัดหัว โอ้โหแล้วกูตายเลย โอ้โหทุกคนแล้วมัน respawn ไม่ได้มันบอกว่าเกมจบแล้วไม่สามารถ respawn ได้อย่างวะไม่เป็นไรคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาดูเพื่อนเราเล่นเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจไปเล่นใหม่แล้วนะแม่งนานจริงนะอุ้ยทางไหนวะเนี่ย เหมือนว่าเราต้องตามไอ้รถรางด้านหน้านี้ไปนะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อกี้เหมือนว่าผมกดเลี้ยวไม่ทันนะครับผมเลยโดนไอ้น้องสีส้มกัดหัวนะคุณผู้ชมโหรถรางแม่งอย่างซิ่งคุณผู้ชมคุยกองเงินกองทองกูมาถึงจุดไหนแล้ว <laughs> คือตอนนี้คือเรามาดูเพื่อนเล่นนะเราก็ต้องเชียร์เพื่อนให้ผ่านเกมนี้ไปให้ได้นะคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้คือน่าจะใกล้จบแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ อะไรวะเนี่ย Thank for visiting อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้วเหรอ มันบอกว่าขอบคุณที่มาเยี่ยมชมอะไรหรือยังไง โอเคนี่ถังขยะไปไหนเนี่ยอุ้ย <laughs> เฮ้ยมันทะลุไปเลยอุ้ยโอ้โหหน้าจุ่มหน้าจุ่มโอเคมีเบาะรองอยู่อุ้ย exit ทุกคน อันนี้ทางออกใช่ไหมเพื่อนไปเลยเออนั่นแหละทางออกแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยน่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชมอุ้ยอะไรอะไรอุ้ยอุ้ย โอ้โหไอ้น้องสีฟ้าโอ้โหกลิ้งลงมาโอ้ดิ้นดิ้นยังไงโอ้โหเพื่อนยังไงวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหจะวันนี้ไล่หรือเปล่ามาไล่มาไล่หรือเปล่ามาไล่ปะโอ้โหวิ่งเพื่อนโอ้โหชิปหายแล้วไงเพื่อนเพื่อนวิ่งด่วนแล้ว คุณผู้ชมน้องสีฟ้าไม่ยังดุหมอบเออสวยเพื่อนหมอบใจเย็นโอ้โหมันทะลุมาเลยมันทะลุมาโอ้โหมันงับมันงับฉลามนะชอบงับคุณวิ่งด่วนเพื่อนอย่าโดนกินนะเพื่อนเพื่อนอย่าโดนกินกูเชียร์สุดความสามารถเพื่อนวิ่งวิ่งโอ้โหทางไหนไม่รู้โอ้โหมันตามติดจะจัดคุณผู้ชมเพื่อนโอเคหมอบหมอบหมอบเออสวยเออ โอเค เออวิ่งน่ารักกว่าคุณผู้ชม หน้าตาแม่งน่ารักมากโอ้โหเดินกลับไปแล้วคุณผู้ชม จบยังเนี่ย จบแล้วหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีครับคุณอยู่ไหนอุ๊ย อะไร คืออะไรไปลุ้นโอ้โห จบ Rainbow Friends จบคุณผู้ชมอุ๊ย นี่ไง end credit ใช่ไหม อ๋อนี่น้องสีฟ้าอ๋ออันนี้คือบัลลังก์น้องสีฟ้านะคุณผู้ชม อะไรgoing to be late ฮะ คือยังไงอะ อ้าวจบเลยโอเคคุณผู้ชมในที่สุดก็จบไปสักทีนะครับอ๋ออันนี้ chapter 1อ๋อโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น chapter 1ก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรดีคุณผู้ชม อ๋อนี่คืออะไรอ๋อนี่ไงกูจำได้แล้วคุณผู้ชมอันนี้คือตอนที่เราออกมาคุณผู้ชมอันนี้คือตอนสุดท้ายเลยคุณผู้ชมตอนสุดท้ายของ chapter 1เราออกมาจากตรงนี้นะคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมคลิปนี้คงไว้เท่านี้นะครับผมถือว่าเกมนี้สนุกมากคุณผู้ชมสนุกชิบหายนะ chapter 2แม่งมันคุณผู้ชมสนุกมากนะแนะนำให้มาเล่นกันนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่า end credit เมื่อกี้คืออะไรเหมือนกันนะครับตีความไม่ออกนะคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชม let's go.